สวัสดีครับ เป็น อี พี สามนะครับเด้อสวนของคุณนาเรศครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกหมดทุกอย่างครับนี่ก็เป็นสวนกล้วยครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอเพิ่นปลูกไงครับ นี่โอ้พื้นที่กว้างขวางครับ นี่ นี่ก็นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมครับ ผมจะแพนในเบิ้งครับ เบิ้งที่ละครับคุณกว้างดีดีครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นต้นละมุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลยครับเนี่ยเห็นเบิ้งใบครับ ต้นละมุด นี่ครับกว้างอีหลีครับ พื้นที่ที่เพิ่นปลูกครับเพิ่นใส่สปริงเกอร์นะครับเด้อนี่ปลูกมะพร้าวครับฟังพุ่นน่ะเป็นต้นบักม่วงครับพุ่นนะนะครับนั่นจะเป็นเป็นเป็นต้นบักม่วงครับเจ้าเสวยครับนะมีทุกชนิดนะครับโอ้สมบูรณ์มากครับนี่เดี๋ยวผมจะพายางเมืองรอบๆนี่ก่อนครับแถวนี้ก็จะเป็นโซนต้นมะม่วงนะครับ ต้นกล้วยครับนี่ทางทางนี้ครับโอ้กวางแห้งครับจังใดผมจะจะสิยังหลอบหมดเนี่ยพื้นที่เพิ่นมันกว้างเลยดีครับเป็นรอยๆไหลเลยนี่เดี๋ยวพาเบิ่งมะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอมอู้ดกแห้งนี่อู้นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมครับนะครับหลายต้นนี่ครับนี่ปลูกเป็นแนวเลยครับคุณพุ่นนะครับนี่ต้นหนึ่งครับ ครับ อ้ายยักไปใส่มาครับเอิ่นบ่ตอบเลยครับ อันนี้เป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย ไปพาเบิ่งจากลูกดิ หวานบ่ นี่แต่ว่าต้นนี่ครับโอ้ แจ้งไงดีเลยเนาะ สุดยอดเลยวะ นี่ครับ
มันน้ำบ่ดีจริง
เออนี่แม่
ถ้าน้ำดีนี่จะออกหลายกว่านี้
นี่ครับ เบิ่งที่ครับ อุดมสมบูรณ์นี่ดีครับนี่เพิ่นปลูกได้ดีมากๆเลยครับ มะพร้าวน้ำหอมครับนี่ เบิ่งดีครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ บนดาวข้างบน โอ้สุดยอดครับ นี่นะครับ พิกัดกับ บ้านโคกสันนะครับเด้อนี่ นี่ครับ เบื้องรถครับนี่มันปลูกไว้ เป็นสวนเลยครับ มีผลไม้ทุกชนิดนะครับ นี่ ที่เพิ่นปลูกครับ ย่างจนเมื่อยอ่ะเอาง่ายๆครับ เว้ย มันแม่นต้นบัก บักม่วงบ่ล่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ไอ้แม่น แม่แม่นต้นบักม่วงนี่นี่ มะยมชิด เออว่ะ โอ้เนี่ยผมบอกผิดไปครับต้นมะยมชิดครับเนี่ย นี่ครับ นี่ มะยมชิดครับเนี่ย โอ้ถึงฤดูมันนี่ดกแท้ๆเลยครับเด้อนี่นะพอสุดท้ายเบิ่งครับ นี่ครับผมที่แรกผมนึกว่ามันต้นบักม่วงครับมันบ่แม่นครับ ต้นมะยมชิดครับนี่ เดี๋ยวหนามันออกหน่วยเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ นี่แต่ว่ามันก็มีหน่วยอยู่ดีครับนี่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  หน่วยหน่อยๆครับเขียวๆนี่ โอ้มันปลูกไว้ประมาณสัก เป็นสิบยี่สิบต้นหมดนะครับเนี่ย พูดนะ ก็ ช่วงฤดูนี้นะครับมันก็ใกล้ๆสิออกดอกแล้วครับเนี่ย นี่พวกเนี้ยที่แรกผมนึกว่ามันต้นบกม่วงครับ เป็นต้นมะยมชิดนี่ พามากอะว่ามาไก่เลยครับ หายกันเลย นี่เพิ่นเพิ่นตัดออกกันมาเห็นปะ
ก็ตัดออกก็แต่งกิ่งนิดหน่อย
อ๋อนะครับ จะมีการตัดกิ่งครับแต่งกิ่งครับนี่โอ้ สุดยอดเลยครับ การ ปลูก ผลไม้ของเพิ่นนี่มันผสมผสานได้แบบลงโตอีหลีครับนี่ นี่ครับ เนื้อที่เท่าไหร่ ร้อยไร
น่าจะประมาณนี้นะ
ไอ้ครับ ประมาณร้อยไรครับ แต่ขนาดผม ยางซ้ำนี่ก็ยังแบบหอบเลยครับนี่ ยังบ่ทันเหนือหมดดีครับนี่ ขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายครับ นี่ ยายเราก็ใจดีใจดีหน่อยเนาะ
ใจดี
เออ มาขออนุญาตถ่ายลง YouTube เพิ่นก็อนุญาตครับนี่ อันนั้นต้นหยังนั่น
มะยมชิดเหมือนกัน
พูนไหมต้นใหญ่ๆพูนไหม
ต้นยาง
บ่
ยางยางใหญ่ยาง
อืมพูนนะครับ
ยางหน้า
ต้นยางหน้านะครับ นะครับ รอบๆก็จะเป็นมะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่น
มะพร้าวน้ำหอม
ใจดีไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ล่ำเพิ่นใจใจดี
ครับอ้ายบอกว่ายายล่ำใจดีครับ ไอ้คุณนเรศเนี่ยเป็นลูกสาวเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับมันก็ออกหน่วยอยู่ครับนี่
มันจะมาถึงถึงเวลาออกเต็มที่
เออ มันจะพัดออกเต็มที่ครับ มีหมดทุกอย่างครับต้นทุเรียนก็มีดีครับต้นทุเรียน
อืมทุเรียนบักใหญ่ๆอยู่ทั้งปุ่น
แล้วผมได้ผมจะถ่ายต้นทุเรียนให้ให้เบิ่งนำเด้อครับเด้อนี่ฝั่งนี้จะเป็นมะยมชิดกับ
พ่อ พ่อเฒ่าไอ้ ไอ้พี่ยังวะ ผู้ใหญ่บ้าน
กับ
หาพ่อเฒ่า
บักพร้าวครับพร้าวน้ำหอม นี่ครับ
พ่อเฒ่าผู้ใหญ่บ้าน อยู่บ้านบ่
บักละมุดก็มีที่ไอ้พุ่นนะ
นะ
พูดอ่ะ
อันนี้มันคนละอันนี้มันคนละเจ้าเด้
เจ้ โอ้ครับนี่อันนี้เบิ่งบักนาวครับนี่
อันนี้ของไอ้ พ่อเฒ่าผู้ใหญ่บ้าน
เจ้
เออคนละคนละเจ้า
นี่ครับเบิ่งแล้วเพิ่นครับเพิ่นปลูกไว้ครับโอ้ อุดมสมบูรณ์แห้งครับนี่ มีครบหมดทุกอย่างครับ บางทีละครับ นี่ครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงครับ นี่ครับต้นทุเรียนครับ เป็นแนวอะไรดีครับคุณ นี่แหละครับเศรษฐกิจแบบพอเพียงครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้ำเลยนะครับเด้อ นี่แหละครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ